วันนี้เรามากับ Product จากประเทศเยอรมนีนะครับ ต้องยอมรับว่าช่วงนี้กระแสของเยอรมันเขามาแรงจริงๆนะครับ กับอันนี้เลย Alphacool นะครับ เป็นตัว Eisbaer Aurora นะครับ Aurora นี้มันเป็น RGB นั่นเอง เยอรมันบวก RGB เป็นยังไงตามมาดูกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา
หน้ากล่องอย่างแรกนะคุณจะเห็นดีไซน์ที่มันเป็นสไตล์กล่องดูเรียบๆของแบรนด์ Alphacool เขาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ Design in เยอรมนีนะฮะแต่แต่ก็ Made in China ตามปกตินะครับ ถ้า Made in เยอรมนีก็ราคาคงเหนือโลกกว่านี้เยอะนะครับ เปิดกล่องมานะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ภายในก็ packaging ตามมาตรฐานนะครับ อย่างแรกเลยก็คือคู่มือการประกอบชุดน้ำเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะดูนะคู่มือเพราะไอ้คู่มือเนี่ยมันจะบอกว่าการติดตั้งยังไงถึงจะถูกต้อง เพราะว่าชุดน้ำแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณสามารถประกอบให้แน่นได้ก็อาจจะไม่ต้องดูคู่มือก็ได้นะครับ ต่อมาเห็นว่ามีพัดลม สอง ตัวนะครับ ซึ่งพัดลมตัวนี้มันก็เป็น RGB ในรูปแบบวงแหวนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของ Insert และความสวยงามกันนะฮะ อย่างที่เห็นเลยว่าพัดลมตัวนี้ มันมี กรอบที่เป็นยางมาด้วยนะครับ เป็นฟองน้ำตรงนี้เวลาคุณติดตั้งกับเคสเนี่ยขันน็อตไว้แน่นๆ มันก็จะไม่มีอาการแบบเสียงกึกกแน่นอนนะครับ แต่สเปคเป็นยังไง เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น ชุดตัว cooling เองเลยนะครับ หน้าตาเดี๋ยวก็ส่องกันอีกทีเช่นเดียวกัน และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพวก bundle ต่างๆ ซิลิโคนให้มาเป็นซิลิโคนแบบหลอดนะครับ สาย extension แล้วก็เป็น hub ต่างๆ ในการต่อพัดลม สปริงอะไรต่างๆ ในการล็อกของตัวน็อตเขาเนี่ยดูดีมีคุณภาพหมดเลยครับ อีกอันหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมไฟ RGB หรือว่า RGB Controller นั่นเอง ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันไม่ได้มีเน้นซอฟต์แวร์อะไรมาให้แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ของเมนบอร์ดคุณในการควบคุม หรือว่าใช้ controller ตรงนี้ควบคุมก็ได้ เว็บแรกที่เห็นไอตัวชุดน้ำปิดชุดเนี้ยผมก็ไม่สามารถพูดได้เต็มคำว่ามันเป็นชุดน้ำปิดอะไรแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าดูจากอุปกรณ์ดูจากคุณภาพของแต่ละอย่างแล้วเนี่ย มันดูเหมือนเป็นการเอาชุดน้ำเปิดแต่ละชิ้นมาใส่รวมกันเป็นชุดน้ำปิดมากกว่า ฟังดูแล้วน่าจะงงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกหม้อน้ำตัวนี้มันก็เป็นหม้อน้ำ Alphacool เกรดเดียวกับที่เราใช้ในชุดน้ำเปิดเลยนะครับ เพราะว่าฟินเนี่ยเป็นฟินทองแดงนะ ปกติแล้วเนี่ย พวกชุดน้ำปิดส่วนใหญ่มันเป็นฟินอลูมิเนียมทำให้ราคามันประหยัดลงมาหน่อย แล้วคุณภาพอาจจะสู้ฟินทองแดงไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทองแดงแท้น้ำหนักมันก็จะมากกว่าพวกฟินอลูมิเนียมอยู่เล็กน้อยนะครับ อีกอย่างเลย fitting ตรงนี้ มันเป็น fitting จี หนึ่งทับสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถหาวิธีถอดมันออกมา แล้วก็ทำมันเป็นชุดน้ำเปิดก็ได้นะครับ ต่อมาสายตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็น Quick Connect นะครับ ตรงนี้คุณสามารถถอดออกมาเพื่อที่จะแยกเป็นอีก loop หนึ่งได้นะครับ อยากจะต่อบล็อกการ์ดจอเพิ่มเติม คุณก็สามารถทำได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู อย่างแรกขันเกลียวออกมานะครับ แล้วก็กระชากออกมานะครับ คุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันจะมีน้ำแตกออกมาประมาณหยดสองหยดตรงนี้ แต่ไม่ต้องซีเรียสแต่อย่างใด เพราะว่าดึงออกมามันก็จะไหลแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะไหลออกหมดระบบนะครับ ทีนี้คุณก็เอาไปต่อเพิ่มเข้า loop การ์ดจอ เพิ่มเข้าทำอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน เวลาใส่เสียบเข้าไปแน่นๆนะ ให้มันตรงๆนะครับ ย้ำว่าให้มันตรงๆนะ แล้วก็ขันล็อกกลับเข้าไปตามนี้เลย ถัดมาก็จะเห็นว่าตัว Water Block เองเนี่ย มันก็เป็นทั้งปั๊มแล้วก็ถังพักน้ำนะครับ คุณสามารถเช็คได้ว่าระดับน้ำภายในเนี่ยมันมีประมาณไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณจะเห็นว่ามันก็ใส่มาเต็มอยู่นะครับ ถ้าคุณถอดบ่อยๆ ใส่บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย น้ำก็อาจจะมีลดพร่องลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเขามี fill port หรือว่าช่องสำหรับการเติมน้ำอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Water Block เองก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่มาตรฐานนะครับ แต่ว่าคุณก็สามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีของ coolant หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อื่นๆการเชื่อมต่อการรับพลังงานก็เป็น สาม pin ตรงนี้ แล้วก็มีการเชื่อมต่อไฟ อาร์ จี บี ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันก็จะออกตรงบริเวณพวกนี้นะครับ ตามร่องๆต่างๆออกมามีรูปหมีนะฮะ แล้วก็หน้าสัมผัสตรงนี้เป็นหน้าสัมผัสนิกเกิลนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นว่ามันเงาแบบคือเงา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกระจกเลย เพราะฉะนั้นเรื่องความเรียบกระจายซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ทำได้ดีแน่นอน สเปคของตัวปั๊มเองเนี่ยมีรอบการทำงานประมาณ สองพันแปดร้อย รอบนะครับ กินไฟ สี่ วัตต์ แล้วก็ flow rate อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ลิตรต่อชั่วโมง ค่า head หรือว่าค่าแรงดันเนี่ยทำได้ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า เมตร อีกอย่างเลยนะครับ สเปคประมาณนี้อาจจะดูไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ ในอนาคตถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชุดน้ำแต่ว่าปั๊มมันยังใช้ได้เนี่ย คุณก็ถอดมันออกไปได้นะครับเอาตัวนี้เพราะมันเป็น จี หนึ่งทับสี่ เอาไปใส่ชุดน้ำเปิดอื่นๆของคุณก็ได้ถ้าชุดไม่ใหญ่มาก เพราะว่าตามสเปคที่อ่านไปเมื่อกี้มันก็น่าจะขับได้ประมาณชุดน้ำเล็กๆไซส์นี้แหละ พัดลมขนาด สิบสอง เซนนะครับ ให้มา สอง ตัวเพราะว่าหม้อน้ำมัน ยี่สิบสี่ เซนหรือว่า สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ สเปคตัวนี้ก็รอบการทำงานนะครับ ต่ำสุดที่ แปดร้อย แล้วก็สูงสุดที่ สองพัน นะครับ static pressure ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ airflow ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่เก้า นะครับ ทั้งหมดนี้ก็น่าดันหม้อน้ำตัวนี้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฟินหม้อน้ำมันก็ไม่ได้หนาอะไรมาก ไม่ได้ถี่มาก แต่ว่าเป็นทองแดงนะ อย่าลืม ส่วนของ bearing ตรงนี้จะเป็น hydraulic bearing นะครับ และการรับรอบของพัดลมรับพลังงานเนี่ยเขาจะทำผ่านช่อง สี่ พิน พี ดับเบิลยู เอ็ม ตรงนี้เลยนะครับ ก็ต่อเข้าเมนบอร์ดหรือว่าเสียบเข้า hub ที่เขาให้มาก็ได้เช่นเดียวกัน bundle อะไรต่างๆของบอร์ดตัวนี้ก่อนจะไปดูการติดตั้งนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าเขาจัดมาได้เป็นระเบียบดีมากนะครับ บอกมาเลยนะ นี่นี่ ที อาร์ สี่ ในช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Threadripper ใช้ได้นะครับ ต่อมาอันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ เอ เอ็ม โฟร์ นะฮะ อยู่ในช่องนี้แยกกันมาเป็นสองๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของ แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็นของ แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อย ก็ใช้ด้วยกันได้ ตัวนี้นะครับถ้าคุณอยากได้ชุดน้ำปิดที่มันเป็นอยู่กึ่งกลางระหว่างชุดน้ำเปิดด้วยเนี่ยก็น่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะอุปกรณ์ที่เขาให้มาหลายๆอย่างเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในชุดน้ำ ดี ไอ วาย หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถอัปเกรดได้ในอนาคตอยากจะใส่การ์ดจอเพิ่มเติมเป็นชุดน้ำด้วยก็ทำได้นะครับหรือว่าจะถอดออกมา maintenance เปลี่ยน coolant ต่างๆก็ทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนอุณหภูมินะครับตัวนี้ก็ทำได้ดีกว่าชุดน้ำมาตรฐานทั่วไปอยู่เล็กน้อยนะครับในช่วง idle ประมาณ สามสิบห้า องศา แล้วก็ช่วง full load ประมาณ หกสิบแปด องศาเซลเซียสตรงนี้ก็จริงๆแล้วก็บวกลบ สองถึงสาม องศาเทียบกับชุดน้ำสองตอนชุดอื่นๆนะครับเอาจริงๆนะ ซี พี ยู ตัวนี้มันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับถ้าไปใช้กับพวก Gen สิบ ก็อาจจะเห็นในส่วนอุณหภูมิที่เพิ่มเติมขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าเอาอยู่รอบพัดลมผมปรับไว้ที่ auto ไม่ได้มีอาการ thermal throttle แต่อย่างใด